สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยม คุณลุงบุญมีนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องยังจำได้เนี่ย ลุงบุญมีเนี่ยเป็น ทั้ง FC แล้วก็เป็นทั้งผู้ร่วมรายการของรายการพูดจาภาษาวัวนะครับที่ มีผู้ชมถูกอกถูกใจนะครับ แล้วคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำไปเนี่ยก็คือคุณลุงเนี่ย เลี้ยงวัวเริ่มต้นแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนมีวัวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนที่หลายๆคนเนี่ยแทบไม่น่าเชื่อนะครับ รายละเอียดนะฮะ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับของพูดจาภาษาวัวนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ1ปีเศษๆปีกว่าๆแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาเยี่ยมคุณลุงเลยนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมาเยี่ยมคุณลุงแล้วก็ ทำคลิปสัมภาษณ์ คุณลุงบุญมีฝากพี่น้อง FC เช่นเคยเอาละครับเดี๋ยว มาทำความรู้จักกับคุณลุง ใน เบื้องต้นก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับนายบุญมีจันแสงครับ
อืม
บ้านที่อยู่ก็แม่น้ำคูซอย4ครับ
อืม
ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
ครับ คุณลุงเป็นคนที่ไหน
เป็นคนหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูไม่อยู่ที่นี่นานแล้วเหรอคุณลุง
มาอยู่10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับอยู่10 กว่า
ก่อนหน้านั้นทำอะไรนะ
กรีดยางครับ
มากรีดยาง
มารับจ้างกรีดยางรับจ้างกรีดยางครับ
รับจ้างกรีดยางไม่ใช่สวนของตัวเอง
ไม่ใช่ครับมารับจ้างเถ้าแก่
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ก็กรีดมาเรื่อยๆจน พออายุมากแล้วก็กรีดไม่ไหวเราก็เดินไม่ไหวใช่ไหมครับก็
อืม อืม
ร่างกายก็สายตาก็ไม่ค่อยดี
อืม
ลูกก็ไม่อยากให้ทำ
ครับ
เลยหันมาเลี้ยงงัวครับ
อืม
มีเงินอยู่เก็บยางเก็บ เงินตัดยางได้
อืม
60,000ก็เลยมาซื้องัว
อืม
2 คู่
อืม
คู่ละ30,000แม่ลูกครับ4
อืม
ตัว
อืม
ซื้อตั้งแต่พ.ศ. 2562 ครับ
ปี62
ปี 62 วันที่14 สิงหาครับ
ครับ อ่า เดี๋ยวนะ 6 6 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6
ปีนี้ปีที่5ครับ
ปีที่5แล้ว
ย่างเข้าปีที่5ถ้าเรียนถ้าวันที่14 สิงหา
อืม
ก็เป็น5 ปีเต็มครับ
ครับ ตอนนั้นซื้อมา2ตัว
4 ตัวครับ
4ตัวแม่ลูกเหรอ
แม่ลูก2 โคมครับ
แม่ลูก4 ตัวแต่แม่ท้อง
แม่ก็ท้องมาด้วยแล้วมาอยู่กับเรามันก็มาออกมาคลอดใหม่
อ่า ผ่านมา5ปีตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้มีอยู่23ตัวครับตัว ที่24เราออกผิดท่าแล้วก็ออกตายตัว
คลอดผิดท่า
แล้วกำลังจะออกอยู่นี่4ตัวครับกำลังจะออกเดือนกุมภานี้4ตัว
แสดงว่าปีนี้ลุงมีวัวเกือบ30แล้วสิ
ประมาณนั้น
เริ่มต้นที่4ตัวนะ
4 ตัวนะครับ
อ่า
เริ่มต้นทั้ง4ตัว
อืม
เราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ครับ
ยังได้ตัวเมียมั่งตัวผู้มั่งปีนี้ได้ตัวผู้3ตัวแล้ว
ปีนี้ได้ตัวผู้3 ตัวตัวเมียกี่ตัว
ครับ ตัวเมีย
เฉพาะปีเนี้ย
แต่เพราะปีนี้ได้ลูกวัว8ตัวนะครับ
ปีนี้นะ
ครับได้8ตัว
โอ้
8ตัว9ตัวที่9ตัวที่9มันตาย
ครับ
ตัวผู้4ตัวเมีย4ครับ8ตัว ปีนี้
ผู้สี่เมียสี่
ครับ
อืม
ตัวที่ 9เป็นตัวเมียตาย
คุณลุง ตอนนี้หน้าแล้ง
ครับ
ทำยังไงวัวกินอะไร
กินก็กินแรงก็กินหญ้าผลดีก็กินหญ้าเหมือนเดิมแต่หายากหน่อย
นะ
หาตามคลอง
ครับ
ไปเอายานูเปียป่ามั่งแล้วก็หญ้าขนตามอ่างดอกกายมั่งครับ
เมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดคุณลุง เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งใช่ไหม
ครับแปลเรื่องปล่อยทุ่งทีนี้ไม่มีหญ้าปีนี้แรงเหลือเกินเนาะ
ครับ ปล่อยไปก็กินดิน
โอ้
<laughs> ใช่ไหม
กิน คงไม่ใช่นะก็กินหญ้าแต่กินหญ้าแห้งครับ
อ๋อก็เลย
กินนิดๆหน่อยๆแล้วก็สีให้กินใหม่
ตัดปัญหาก็คือไม่ปล่อยละ
ครับ ไม่ปล่อยอาทิตย์ละทีปล่อยให้เดิน
เดินออกกำลังกายบ้าง
ออกกำลังกายมั่งอยู่คอกแล้วเขาจะเครียดไง
ตอนนี้ยังเดินตามวัวไหวไหมเนี่ย
ไหวที่
ปีนี้เท่าไหร่
62ครับ
62แข็งแรงอยู่ไหม
ครับยังแข็งแรงอยู่ปึ้งปังอยู่
ทำการบ้านได้ไหมเนี่ย เตะปี๊บดัง
ตอบได้ไหม ตอบได้เลย
ได้
ไม่ต้องทำก็อยู่ได้แล้วมันอยู่มาป่านนี้แล้วเนาะ
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรละ
ไม่ได้คิดอะไรแล้ว 50 60ก็
อืม อืม
60กว่าแล้ว
คุณป้ายังสบายดี
ครับก็เกี่ยวหญ้าด้วยกันทุกวัน
อ๋อไปหาหญ้าด้วยกัน
ครับไปเลย
คุณลุงหญ้าที่ไปหาคือเป็นหญ้าธรรมชาติ
หญ้าป่าธรรมชาติครับตามคลอง
เนเปียเนเปียป่าเลย
ในเพียป่าแล้วก็หญ้าขนตามอ่างดอกกาย
วัวกี่ตัวนะ
23ตัวครับ
23ตัวใช้หญ้าเยอะไหม วันหนึ่ง
วันหนึ่ง รถปิกอัพมันแหละครับแต่ไม่ได้ใส่ อะไรเขาเรียก
ไม่มีคอก
เอาไม่มีคอก
กระบะโล้น
แล้วก็บับลง
อืมเต็มนั้นพอ
ธรรมดาแค่เต็มนั่นก็พอแต่เรา
กินเช้ากับเย็นเหรอ
กินเช้า
อ๋อ
เย็นก็ไปหาอีกทีก็นั่นอีกเก่า เท่าเก่ากินเท่าเก่า
อ๋อ วันหนึ่งไปตัดหญ้ากี่รอบ
สอง
เช้าแล้วก็เย็น
ดอก
วันนี้ไปอีกไหม
ไปบัว
ไปมาแล้ว
มาแล้ว
อ๋อ
ไปตั้งแต่6 โมงไปแล้วก็ตัด3 โมงก็กลับมาสีให้กิน
อืม
แล้วก็เที่ยงก็ไปอีกที
อืม
4 โมงก็มาสีให้กินแบบทุกวันทุกวัน
อืม
แบบนี้ มันก็อิ่มอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอ้วนเหมือนของเขาหรือเปล่าไม่รู้
วัวคุณลุงไม่ผอมนะ
เหรอ
อ่า
เอ้า
ไม่ผอมไม่ถือว่าไม่ผอม
ไม่พอ ไม่รู้ที่มัน
อืม
ก็ดูว่ามัน มันจะผอมหรือเป็นยังไงอ่ะมันก็ไม่ผอมเท่าไหร่เนาะก็พอดูได้เนาะ
ดูได้ดูได้ไม่ขี้เหร่เลย
ไม่กิเล
แล้วเคยขายบ้างยัง
ยังครับ ก็งัวถูกเนาะ
ตอนแพงก็ไม่เห็นขายนี่
ตอนแพงก็ยังได้เยอะ
<laughs> ตอนแพงก็อยากได้เยอะ
ก็ อยากได้เยอะ
อยากได้จำนวนที่เยอะๆ
เยอะ
แต่ตอนนี้จำนวนเยอะแล้วแต่ราคาไม่ดีหรือยังไงหรือว่ายังอยากได้เพิ่ม
ยัง เลี้ยงเรื่อยๆครับบอยังไม่พอใจยังไม่ขาย
ยังไม่พอใจ เป้าหมายกี่ตัว
เป้าหมายคือเลี้ยงไปเรื่อยๆจนเราจะไม่ไหวจริงๆ
100 ตัวเลยเหรอ
ไม่ถือ เพราะว่ามันเป็นที่ของเขาเนาะเราจะเลี้ยงไปขนาดไหนล่ะเราก็เลี้ยง
ตรงนี้ที่เช่าใช่ไหม
ไม่ได้เช่าก็ดูแลให้เขาด้วยเจ้าของที่เขา
เขาให้อยู่ฟรีเขาให้เลี้ยงวัวฟรีแต่ดูวัวให้เขาด้วย
ก็ให้อยู่ฟรี ดูเฝ้ากลางคืนแหละจ้าเขาก็หาเองของเขาไม่ได้เกี่ยวหรอก
อ๋อ อ๋อ
เราก็ดูกลางคืนว่ามันออกมันหรือไม่ออกนี่
ก็คือคอกติดกันเขาเป็นเจ้าของที่
ก็ติดกัน ครับ
ลุงก็อาศัยดูวัวให้เขาเขาก็ให้ที่ลุงเลี้ยงวัวฟรี
ครับ ครับ
ไม่มีค่าเช่า
บ่มีค่าเช่า
อืม
แล้วก็ เราลงทุนเองทำเล้านี่
อืม
5-6 หมื่นทำเอง
วันหนึ่งรายจ่ายกับวัวนี่กี่บาท
ไปใจอะไรมันล่ะ ก็
ไม่มีเลย
ไม่มีก็ไม่ได้ซื้ออะไรก็ไม่
ฟางก็ไม่ได้กิน
คือฟางก็ไม่รู้จักฟาง
อาหารคน
ไม่มี ไม่เคยได้กินไม่รู้จักด้วยเกิดมาไม่รู้จักอาหารคืออะไรฟางก็ไม่กินแต่หญ้าอย่างเดียว
กินแต่หญ้า
หญ้ากับน้ำอย่างเดียว
เออ
อาหารไม่ได้ใส่เลยยาวัคซีนยาถ่ายพยาธิยาไม่ได้ทำอะไรมันเลย
จริงเหรอ
เร่งก็ไม่ได้เร่งเขาบอกว่าต้องเร่งมันนะ
อืม
ต้องเร่งอาหารมันถึงจะ ท้อง
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นท้องไม่เห็นทำ
ฟางไม่มีอาหารข้นไม่มี
ไม่มี
บำรุงถ่ายพยาธิวัคซีนปากเท้าเปื่อยลัมปีสกิน
ไม่มี
ไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลย
5 ปีมาแล้วเนี่ยนะ
5 ปีเคยมีแต่ปีที่มันระบาดจริงๆนะมีเป็นอยู่ตัวหนึ่งไงแล้วก็ฉีดยา เข็มหนึ่ง800แล้วก็หายเลยแค่นั้น
แค่นั้น คุณลุงแทบจะไม่มีมีแต่ต้นทุนก็คือค่าน้ำมันรถอะ
ค่าน้ำมันรถประมาณ
ตัดหญ้า
ผมเติมมันไปไม่ไกลเนาะแค่อ่างเราไกลก็
อ่า
ผมเติม500ได้อยู่เป็นเดือนนู่นน่ะมั้งเพราะ
แล้ว
ผมก็ขี่ไม่เร็วก็ต่อไป
อ่าอ่าอ่า
มันก็ไม่เปลือง
อ่า
เติมที500จะเป็น เดือนนู่นละ
อืมแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเลย
ก็ค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าก็มีมั่ง
แค่นั้น
แต่หญ้าก็ไม่เปลืองก็ไม่ได้ตัดเป็นชั่วโมงตัด แป๊บเดียวก็หอบขึ้นรถก็เต็มกระบะก็มาแล้ว
อ่ะเอางี้
ไม่ได้ทำอะไร
วัวไม่ได้ขาย
งัวไม่ได้ขาย
อาชีพอย่างอื่นไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำ
กินอะไรเอาเงินที่ไหนมากิน
ก็
เอาเงินที่ไหนมาซื้อกิน
ก็บุญเก่ายังไม่หมด
ยังอยู่อีกเหรอ
ก็บุญเก่าตั้งแต่กรีดยางไว้นู่นยังไม่หมดเนาะ
เอามีเงินเก็บเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เอาออกอากาศได้เหรอ
ได้
ก็มีอยู่เท่าเก่านั่นแหละครับ ก็
เฮ้ยไม่เท่าเก่าได้ไง
เอา ก็กินเงินเดือน
เอาที่ไหนมาเพิ่ม
กินเงินเดือนลูกเนาะไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อ๋อเงินตัวเองไม่ได้ใช้เลย ลูก สนับสนุน
ลูกก็เลี้ยงลูกเป็นคนเงินเดือนค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยกับข้าว
ลูกจ่ายอย่างเดียวลูกเป็นคนจ่ายให้
เราเป็นคนกินอย่างเดียว
โอ้โห
อยากอะไรก็บอกเขา
ลูกคุณลุงนี่กตัญญูมากเลยนะ
แต่เขาก็ทำงานเขาก็มีเงินเดือน
อ่า
สบายแล้วเขาจะเรียนจบแล้วลูกสาวจบปริญญาแล้ว
อืม
ยังไม่ได้รับแต่ว่าจบแล้ว
ลูกมีลูกกี่คน
มีลูก3 คนครับ
จบหมดแล้ว
คนโต ก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันนั่น
อืม
ทำงานส่ง แฟต
อืม
ส่งของแล้วลูกสาวคนที่สองก็กรีดยางกับผัวเขา
อืม
แล้วคนเล็กก็ทำงานเป็นผู้ช่วยหมออยู่
อืม
ที่ปลวกแดง กินเงินเดือนเขา บางที โบนัสเขาก็ให้โบนัสเขาออกเขาก็ให้คนละหมื่นตากยาย
อืม คือหน้าที่ลุง มีอย่างเดียวคือดูแลวัวให้ดี
ดูแลงัวอย่างเดียว
แล้วลูกหลานลุงสนับสนุนไหมวัวนะ
เมื่อก่อนเขาไม่อยากให้เลี้ยงเขาก็ไม่อยากให้เลี้ยงเท่าไหร่เขาบอกว่ามันลำบาก
เขากลัวพ่อเขาเหนื่อย
พ่อลำบาก จะเหนื่อยเดือนนี้ก็กินไม่หมดแล้วกินเงินเดือนหนูให้อยู่สบายนั่งอยู่สบายแต่พ่อไม่ชอบนั่งเดี๋ยวมันเบื่อเนาะมันคนเคยทำเนาะ
อ่า อ่า มันไม่ได้ออกแรงไม่ได้ออกกำลังกาย
เมื่อออกกำลังกายก็เลยไปเรื่อยๆทำได้อยู่ให้พ่อทำ
อ่า
พ่อก็ทำพวกให้พวกหนูนั่นแหละ
อ่า ก็คือ วัวนี่ก็คือแทบจะไม่ขายเลยเก็บไว้ให้ลูกเหรอ
ครับ จะไม่ให้ลูกอย่างเดียว
จน วันที่ตัวเองไม่ได้อยู่แล้วก็คือ
ไม่ได้อยู่แล้วก็มันมี3 คนก็จะแบ่งให้เขาแล้วก็แล้วแต่เขาจะทำยังไง
อืม อืม ไม่คิดจะขายเลยอ่ะ
บ่คิดจะขาย
อืม
ถ้าคนมาบอกขาย โกรธด้วยนะ
นะ <laughs>
<laughs> จะขายไปทำไมมันเดือดร้อนอะไรเราเลี้ยงไม่ใช่เขาไม่ได้เลี้ยงด้วยมากดมันทำไมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาสักอย่าง
อ๋อ ครับ อ่าพี่น้องครับและที่สำคัญนะ ก่อนหน้าเนี้ยปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณลุงเลี้ยงวัวได้แต่ลูกตัวเมียด้วย
ครับ
มาปีนี้ใช่ไหมปีแรกใช่ไหมที่ได้ลูกตัวผู้อะ
ครับ เรียกตัวผู้ซีโต
ไอ้ที่ผสมออกมาที่คลอดออกมา8 ตัวเนี่ยเป็นลูกหลอดทั้งหมดเลย
เป็นลูกหลอดทั้งหมดเลยครับ
อันนี้แบ่งครึ่งละ
แบ่งขึ้นกับไป
ผู้ผู้สี่เมียสี่
ครับผู้สีไม่สี
อืม
ตัวที่9นะตัวมันตายตัวเมียเหมือนกัน
อื
ที่คลอดผิดท่าเอาท่า
ม
เอาก้นออกเอาหางออก
พ่อพันธุ์ในดวงใจของคุณลุงมีไหมชื่ออะไร
พริกแดงครับ
ชอบพริกแดง
ครับ
มันเป็นยังไงมัน ให้ลูกดีเหรอ
ให้ลูกดีมันก็สวยอยู่นะลูก
มันคุมสีได้ หรือยังไง
คุณสีได้นี่ไงแม่มันขามันก็แดงหมดนั่นนะ
เหรอ
นั่นแดงๆนั่นนั่นเห็นไหม
เออ
3 ตัวนั้นก็แดงหมดลูกพริกแดงหมดนี่ก็ลูก
เออ
พริกแดงมั่งลูกมาทาดอมั่ง
อ่า
ที่ผสมอยู่ในท้องนั่นก็พริกแดง
อืม
4 ตัวจะคลอดเดือนกุมภานี่
ใส่พริกแดงหมดเลย
ครับ เพราะว่าไอ้มันอย่างอื่นมันไม่ นี่
ลุงไม่จดเอฟ ไม่ขึ้นทะเบียน
เขาบอกว่าไม่ต้องจดก็ได้
อืม
เลี้ยงนี่แหละ ถ้าเราขายเขาก็ไปจดเองเป็นฟาร์มของเขาเลยไม่ต้องไปจดซ้ำเราไม่ต้องไปจดเป็นของเราหรอก
อืม ลุงไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยพอใจจะซื้อก็ซื้อถ้าเราขายนะ
อืม
ซื้อไปเลยจะไปจดเอาเลยจะบริษัทของเจ้าซื้ออะไรซื้อเป็นของเจ้าเลยไม่ต้องเป็นซื้อค่อยไม่ต้องไปโอนไปอะไรกันอย่างนี้นะ
อืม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 
ที่เขาซื้อมาเขาจด F แล้ว F1 F2 ใช่ไหมแล้วพอซื้อมาแล้วก็ต้องไปแจ้งใหม่เงี้ย
อืม อืม
เป็นของเราเงี้ย
ลุงไม่อยากยุ่งยากตรงนั้น
ไม่อยากยุ่งยากอย่างนี้แหละ พอใจก็ซื้อ
เออ
เดี๋ยวจะตีว่าไม่มีเขา
อืม
ไม่ต้องซื้อ
เขาลุงก็ไม่ทำ
<laughs> กลัวมันเจ็บเนาะก็ลองเอาไฟบุหรี่
อืม
<laughs> จี้หูดูสิไม่ต้องจี้เขาหรอกจี้หูก็
ลุงทำเขามันอัพ
มันอัพเงินเดือนขึ้นหรือเงินราคาขึ้น
ค่าตัวได้ด้วยนะ วัวมีเขากับวัวไม่มีเขาค่าตัวมันต่างกันนะ
แล้วแต่
ไม่สนใจ
ไม่พอใจว่าไม่มีเขาไม่ต้องซื้อฉันจะขายราคานี้ถ้าซื้อได้ก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ซื้อที่ไหนอ่ะเขาก็ไม่ขายอ่ะใครจะมาซื้ออ่ะ
ฮะ
ก็ลุงไม่ขาย
บอสมมุติว่าถ้าเราจำเป็นเราก็ ถ้ามันเยอะจริงเราก็จะขาย
อ่า
จะซื้อไหมมันมีเขาเนี่ย
อืม
ไม่เขาผมไม่ซื้อเอาไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ <laughs> คนซื้อก็ต้องมีแหละ
<laughs>
<laughs> คนซื้อคนว่ามีเขาก็ต้องมี
อืม
ก็ต้อง ถ้าคุณลุงทำเขาเราจะขึ้นราคาเป็น 5,000 6,000 แล้วแต่ให้เขาได้ไปคนที่เขาทำเขาอ่ะ
อืม แล้ว วัวในกินอาหารวันละกี่มื้อของลุงอะ
สอง
เช้ากับเย็นเช้ากับบ่าย
ครับ เจ้ากับบาย3 โมงก็กิน
เอากิ ไอกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างตื่นกี่โมง
ตื่น6 โมง
6 โมงเช้า
ครับก็ไปตัดหญ้า
ตื่นเสร็จไปตัดหญ้าเลย
ถึงก็กินกาแฟแล้วก็ตัดหญ้าก็3 โมงก็มาหอดบ้าน
มาถึงทำไงต่อ
มาถึงแล้วก็ กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็3:30 4 โมงก็ปั่นหญ้าให้งัว
แสดงว่าวัวได้กินมื้อแรกประมาณ10 โมงเช้าเหรอ
10 โมงเช้า
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนบ่ายก็4 โมงแรง
อืม
พอ4 โมงแรงก็มาปั่นเลย
อืม
ไม่ใช่ ปั่นกินเลยนะเพราะว่า4 โมงกว่าจะปั่นเสร็จก็ประมาณ4:30
เดี๋ยวมื้อเช้าให้อาหารเช้าตอน10
มันก็ได้กิน
โมง
ครับ
หลังจากนั้นทำอะไร
ไผ่
ลุงอะ ไปตัดหญ้าอีกเหรอ
ก็ บ่ายก็จะพักผ่อนบ่าย 2 โมงค่อยไปอีกที
อ๋อหลัง
บ่าย 2 โมง
ประมาณสัก11 โมงถึงบ่าย 2 โมงก็เป็นเวลาพักผ่อน
พักผ่อนก็นอนนี่มีเปนี่ก็นอน
อ่าอ่าอ่า
นอนพักผ่อนบ่าย 2บ่าย 3ก็ไปอีกทีไปชั่วโมงเดียวก็มาแล้ว
อืมหญ้าเยอะเหรอ
มาย่าชั่วโมงนึง ย่าก็มีพอมี
เออ
อ่างดอกกายเยอะ
เนเปียขนเขาบอกขนมันทิ่มมันคันลุงไม่คันเหรอ
ได้คน บ่อ คันก็อาบน้ำเนาะ
ปกติเลย
เขายังไม่อาบน้ำเลยเขายังไม่คันเลยคนที่นะผม
อืม
อาบมือเลย ซีเทียหาเทีย <laughs> น้ำเราก็เราไม่ได้เสียเงินลูกสาวเสียก็จ้างแล้วก็ไป
รักวัวแค่ไหน
รักสุดๆรักสุดๆรักจริงๆคนไม่เคยมีน่ะ
อืม อืม
เข้าใจเขาคนไม่เคยมีคนอยากได้ตั้งแต่เล็กๆเด็กๆอยากเห็นของเขาเลยอยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อก่อนลุงมีปม
มีผมเรา เป็นลูกจ้างไปเลี้ยงงัวรับจ้าง
เห็นเห็นเห็นเขามีวัว
เขาเป็นสมมุติว่า ผู้จาภาษางัวเป็นนายเป็นเจ้านายใช่ไหมแล้วก็มาจ้างฉันเป็นเด็กก็ไปเลี้ยงงัวให้เขา
อ่า อ่า
10มีอยู่5ตัว
อ่า
10เลี้ยงก็ไม่ได้10 15ตัว หมดเวลาแล้วก็ปีหนึ่งเขาให้กลับบ้านเราไม่กลับนะ เราจะอยู่กับเขาอยู่เราจะเลี้ยงงัวให้เขา
อ๋อชอบวัวมาตั้งแต่เด็กเลย
<laughs> ชอบขนาดนั้น ชอบตั้งแต่เด็ก
แล้วลุงไม่ขอเขาภาวะล่ะ
เขาบอกให้
เขาไม่ให้
ก็ขอประมาณเลี้ยงแบ่งลูกเขาก็บอกให้
เหรอ
แบ่งลูก ผม บ่เอาหลายมัน10ตัวนี่นะให้ผมสัก2ตัวก็ได้ปีนึงไม่เอาราคา
อ่าอ่า
เขาจ้างนะ เป็นข้าว10ข้าว30ถังเองนะปีหนึ่งจ้างอ่ะ
อืมอืมอืม
พอหมดเวลาแล้วเขาให้กลับบ้าน
ลุงเคยเสนอเขาว่าลุงไม่เอาค่าแรงก็ได้ไม่เอาข้าวก็ได้แต่ขอวัวลุงปีละ2
เออ เออ
ตัวได้ไหม
ได้15ตัวขอ2ตัวได้ไหมเขาก็บอกให้
เขาไม่ให้
เขา
ก็เลยอยากมีวัวเป็นของตัวเองตั้งแต่เด็กเลย
เงออยากมีเป็นของตัวเองอะเนี่ย
แล้วต้องจนมาถึง50กว่า ถึงมีวัวเป็นของตัวเอง
ผมเลี้ยงนี่ชุดที่2แล้วนะ
อ๋อ
นี่เมื่อก่อนผมอยู่อ่างรถ อยู่บ้านค่ายอ่ะ
อืม
เขาส่องหลอดเขาส่องลมอ่ะ
อืมอืม
ผมก็เลี้ยง12ตัวเหมือนกัน
อืม
เลี้ยงอยู่บนเขากรีดยางไปก็เลี้ยงงัวไป กรีดยางไปก็เลี้ยงงัวไปบนเขา
อืม
แล้วได้12ตัวขายแล้วก็ไปซื้อที่ดินอยู่ทางภาคอีสานนั่นนะ
อืม
ได้ 20ไร่ไง
โอ้
แสนกว่านี่เขา
อ่า
โทรมาเขาจะทำโฉนดผมบอกให้ขึ้นไปทำ
อืม
20ไร่อยู่บ้านนั่นนะขายงัวนี่แหละ
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงชุดสองอยู่ที่บ้านนี่มีโรงสีด้วยเลี้ยงงัวด้วย
อืม
แล้วก็มาขายก็มาซื้อรถยนต์คันนี้
อืม
ขายได้200,000ก็มาดาวน์รถคันนี้เป็น
แสดงว่าชุดนี้ชุดที่สามแล้ว
ชุดที่3
อ๋อ
เรียกว่าเป็นชีวิตจิตใจ
เออ
ชอบใครว่ายังไงขนาดลูก
มักหลาย
มากหลายแท้ๆเจ้า <laughs>
<laughs>
ขนาดคน
อืม
เอามาเปลี่ยนบ่เอางัวอย่างเดียว
เคยมีพ่อค้าเข้ามาขอซื้อไหม
เขาเคยมาถามอยู่ว่าขายไหม
อืม
บ่อย่างเดียว บ่ขายบ่ขายครับบ่ขาย
ไม่ขายยังไงก็ไม่ขาย
เลี้ยงไว้เยอะๆเอาที่นู่นเขาไม่ให้เช่าเขาไม่ให้เช่าเขามาที่นี่ที่นี่เขาเลี้ยงจนหมดแรงเลยเขาบอก
เออ เออ
เลี้ยงไปเลย ไม่ไหวเมื่อไหร่เราค่อยบอก
เออเออเออ
แล้วก็ เราก็ เลี้ยงไปเราไม่ได้เช่าเนาะ
อืม
หาหญ้าอย่างเดียว
แล้วลุงมีปลูกหญ้าด้วยไหม
ง่ายมึงปลูกหญ้าได้2 ไร่นั่นนะ
2 ไร่ตอนแรก
ตอนแรก
เพิ่งเริ่มปลูกเหรอ
เพิ่งเริ่มปลูก
อ๋อพี่น้องลืมบอกเมื่อก่อนคอกของคุณลุงไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่อีกที่หนึ่งนะห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก100 เมตร
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเขาเลิกให้เช่า
ก็เลือกให้เช่า
ลุงก็เลยย้ายมาตรงนี้
ย้ายมาตรงนี้ครับ
อืม
ตรงนี้เลี้ยงไปเลย
อืม
ตลอดชีวิตมันเลยเขาบอก
อืม
ก็เลยเลี้ยงที่นี่ใครมาซื้อก็บอกขายบอกขาย
กลางคืนลุงก็นอนเฝ้าที่นี่เลย
ครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
กิน กลับก็ไปกินข้าว
ไปอาบน้ำกินข้าวที่นู่น
ครับกินข้าวแล้วก็ขี่รถ
แล้ว
ซาเล้งมานี่เลยรถยังจอดไว้นี่หมด
เย็นมืดก็มาละ
ครับเปิดไฟให้งัวแล้วก็
กลับไปอาบน้ำกินข้าว
ไปกลับไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็มาดูหนังแล้วก็นอนนี่ตอนเช้า 6 โมงก็ตื่นไปเกี่ยวหญ้าเป็นงานประจำวันนะ
อืม อืม นี่คือความสุข
ครับ
เลยใช่ไหม
สมสุขเลย
ความสุขบั้นปลายไหม
บั้นปลายชีวิต
อืม
ลูกว่าอย่าไปเลี้ยง มัน ทรมานมันเหนื่อย
อ่า
ชีวิตบั้นปลายพ่อก็ขอให้พ่อเลี้ยงเถอะ
อ่า
พ่ออยากเลี้ยง
อืม
จน พ่ออยากมีปมด้อยตั้งแต่เด็กอยากได้ของเขาเขาไม่ให้ก็เลยเจ็บใจเขาอยู่นั่นก็เลย <laughs> ฝังใจแล้วก็ ต้องเลี้ยงให้ได้ต้องมีให้ได้อย่างนี้นะ
อืม
ว่าไปว่ามาเขาก็เลยพ่อไม่ฟังเขาก็เลยไม่ว่าแล้วไม่ห้ามตามสบายเลยพ่อ
ไม่ห้ามแล้ว ปล่อยเลย ถ้าไม่ไหวเมื่อไหร่ก็บอก
เมื่อไหร่ก็อะไรก็บอก
อืม
ขายก็ให้พวกเขานั่นแหละ
ลุงก็ไม่ซื้อเข้าไม่ขายออกพัฒนาในฝูงของตัวเองไปเรื่อย
พัฒนาในฝูงถึงว่านะที
ขยายพันธุ์ในฝูงตัวเองไปเรื่อย
ภายในฝูงแต่คิดว่าจะขยายปีนี้แหละแต่ว่ามัน
อืม
ก็ผู้จาภาษางัวบอกว่ามันไม่พัฒนาก็เลยคิดอยู่แล้วจะทำคอก คุณก็ตั้งหากอยู่คนเดียวเขา
อ๋อพี่น้องครับก่อนที่จะมีการถ่ายทำผมก็ได้มีการแนะนำคุณลุงในเรื่องของพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับพอดีผมมาเจอคุณลุงใช้ ลูกผสมคุมฝูงอยู่นะครับผมก็เลยบอกคุณลุงว่ามันจะไม่พัฒนาถ้าไม่ผสมเทียมก็เปลี่ยนเป็นพ่อที่มันเป็นเลือดร้อยที่ราคาไม่แรงมากมันก็ยังดีกว่าใช้ลูกผสมคุมฝูงนะครับอันนี้คือเบื้องหลังนะที่เราคุยกันก่อน ตั้งแต่ผมมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณลุงก็เลยนำมาเล่าในรายการด้วย
ครับ
อ่า
แนะนำมา
<coughs> แล้วคิดยังไงอ่ะ
ก็คิดว่า เขาให้ทางก็ชี้ทางให้ใช่ไหมแล้วเราก็เลยว่า เราทำข้อขุนมันอยู่คนเดียวมันก็ได้
อืม
ตัวนั้นไม่ต้องให้มัน
ไอตัวผู้เนี่ยนะ
ครับไม่ต้องให้
มันทับไปกี่ตัวละ
ถ้าไปสองถ้าไป
ทับไปสองแล้ว
พวกเขานั่นแหละรุ่นเขานั่นแหละ
อืม อืมอืม
ก็เลยว่าถ้าที่แรกก็คิดว่าไม่ต้องเอาแล้ว อันผสมเทียมว่างัวก็ ราคาไม่ดีก็เลย
อ่า
ลองสักปีนึงดีไหม
อืม
ไม่ต้องเสียเงินเอาลองเขาสักปีนึงถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนได้ระหว่างนี้
อืม
คุยกันคุยในใจคนเดียวนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามีมาพูดแล้วมีแล้วก็เลย ขุนไปต่างหาก
ครับ
แล้วก็ผสมเทียม
แต่ผมก็ว่ามันดีกว่าไง ยังไง
ก็ขอบคุณอยู่ที่ว่าดีกว่าอยู่
ถึง ถึงราคามันไม่ดี ตอนนี้ใช่ไหมแต่ว่าอนาคตเราเอาพ่อร้อยมาคุมตอนเนี้ยก็ไม่ใช่ว่าลูกมันจะออกมาพรุ่งนี้นี่
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็ต้องรออีกเป็นปี <laughs> 2 ปี3 ปี
<laughs> 10 ปีพุ่น
อ่า
ก็จะได้เรือนลอย
ก็ใช่
หรือไง
ไม่ถ้านับเอฟไปเรื่อยๆมันก็นานแหละ
โอ้มันนานแต่ว่ามันก็มัน
แต่ผมหมายถึงว่า ฝูงลุงมันจะสวยมันจะพัฒนากว่านี้ไง
โอ้มันจะงามกว่านี้
แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ไม่สวยนะตอนนี้ก็สวย
บอก
วัวคุณลุงสวย นี่อย่างตัวเนี้ย
<laughs>
ตัวนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยลูก
อ่า
ไอ้นั่นน่ะ
คือหน้าโครงสร้างเขาออกเป็นบาร์มันเลยนะเต็มเต็มเลย
นี่แหละลูกไอ้ของอันนั่นละอันพริกแดง
ครับ
เนี่ย
ฝูงนี้คุณลุงพัฒนามาจากไทยกลางนะครับพี่น้องนะที่ซื้อเข้ามาตอนแรกเลยเป็นไทยกลางสีเทานะครับตอนนี้ยังอยู่นะ
ที่ทาง
ใช่ไหมคุณลุง
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ไม่ได้ขายออกเลย
มันอยู่นี่
อืม
จะย่างปีที่5ก็ได้ลูกคนละ4ตัวแล้วนี่แม่มันนะ
เนี่ยฮะดูพี่น้อง
เนี่ย
นะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
ลูกของพริกแดงครับเนี่ย
ก็ ครับลูกพริกแดงคุณลุงเป็นพ่อพันธุ์ในดวงใจเลยชอบมากพริกแดง
<laughs>
แล้วก็โอ้โหแล้วส่งลูกก็ไม่ธรรมดาถูกใจคุณลุงเลยนะครับ
ถูกใจ
ใบหน้าโครงสร้างกระดูก อันนี้เพศเมียใช่ไหมคุณลุง
ผู้นี่นะว่าได้พูดนุ่นคู่ตัวผู้เหมือนกันคู่กัน
ตัวนี้ตัวผู้อ่ะ อือหือ
ไข่ไก่ นี่ไข่เป็ดนั่นไข่ไก่
อ๋อมีชื่อด้วย
ครับมันออกไอ้
<laughs> ไข่ไก่ไข่เป็ด
<laughs> อันนี้ไข่
อืม
อันนี้ไข่เป็ดมันตัวใหญ่กว่านั้นไม่อะไรนั่นก็นะไอ้แชะ
อืม
อันนั้นก็กระทิงแดงสี่ตัว
อืมมีชื่อทุกตัว
มีสี่ตัว
ครับ ตรงนี้ย้ายมาตรงนี้ ใช้ทุนไปเท่าไหร่ย้ายคอกมาตรงนี้
ย้ายคอกมา ช่างเจ้าของที่เขาเราทำให้ทั้งบ้านทั้งนี่ละ
นะ
58,000ครับซื้อของ
ทั้งหมดนี่นะ
ครับค่าแรงเขา12,000มั่ง
อื
แต่เขาทำบ้านให้อยู่ทำใหม่
ม อ่า
มันเป็นโรงเรียนโรงเหล็ก
แล้วก็ตัวโรงเรือนตรงนี้ อืม
แต่ถ้าเราเลิกเลี้ยงเขาก็ เอาคืนให้นะเงินนะ
เหรอ แล้ว
ถ้า
มันลงแมลงเยอะไหมลุงยุงเยอะไหม
ก็หน้านี้ไม่ค่อยมีนะ
หน้านี้ไม่ค่อยมี
ครับ
แต่มันจะไปเยอะด้านหน้าฝนเนาะ
หน้าฝน
อ่า
ก็พ่นยานั่นเอาครับ
อืม อ่ะ
อ้าว
คุณลุงคุยกับท่านผู้ชมหน่อยนะหันหน้าคุยกันอย่างเดียวเลย
ไม่ได้
อ่า
มองกล้องเลยเหรอ
พูดอะไรกับ FC หน่อย
FC ครับ
อืม
ขันผู้ใด ขันว่ามันดีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้งัวมันถือกเนาะ
อืม
งัวมันถือกก็เลี้ยงไปซะก่อน
อืม
ถ้ามันแพงก็จะค่อยขายก็เลี้ยงไปแบบพ่อใหญ่บุญมีนะครับเลี้ยงที่โตที่ย่างกับปีที่5แล้วได้ตั้ง23ตัวครับ
อืม อืม
เลี้ยงไปเรื่อยๆออกแค่ตัวแม่ห้ามบางคนก็สิบ่เสือ
อืม
คนว่า เลี้ยงจังไดคือสิได้หลายแท้
อืม
กับเบิ่งเอาที่ละครับมันบ่ได้ซื้อมาจากไสมีแม่สองแม่แม่ใหญ่มันก็มีแม่ใหญ่สองแม่มันก็ลูกๆมันเนาะ
อืม
ลูกมันก็ได้ลูกผู้ละ3 ตัว 4 ตัวเลยเด้พี่น้อง
อืม
ที่ติดท้องมาแต่ มาออกที่นี่ก็ได้ลูก3 ตัวเลยพี่น้อง
อืม
นั่นแหละมันก็เลยแพร่ ลูกกับลูกตัวเมียมาอีกนี่แต่ตัวเมียนะพี่น้อง
ครับ
มันก็เลยได้หลายนะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็โทรเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาถามพญาบุญมีเบิ่ง
อืม อืม
มันแม่นแท้บ่เลี้ยงอยู่แม่น้ำคูซอย4ครับ
อืม ครับ ดีมาก
ถ้าผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งเด้อว่าโทรมาถามก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บอกเบอร์โทรเขาหน่อย
อิหยังล่ะ
เบอร์โทรลุงอะ จำได้ไหม
ครับ090 เอา090
อ่า
851
อืม
82 8234ครับ
อืม
มา8234ได้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาหาพ่อยิบุญมีครับ
อืม
อยู่แม่น้ำคูซอย4
ครับผมพี่น้องครับ นั่นก็คือ
หม้องใดบ่ดีก็ตัดออกเด้อ
เรื่องราวที่ผม นะฮะยินดีนำเสนอวันนี้นะครับเป็นความสุข เป็นความพอใจ เป็นความสบายใจของ เกษตรกรหนึ่งท่านคือคุณลุงบุญมีนะครับ คุณลุงบุญมีเนี่ย
เดี๋ยว
นะครับที่
กำลังเว้าอยู่
มีใจรักมากๆนะฮะอาจจะมองว่าเป็นปมเลยก็ได้ว่า สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยเคยไปรับจ้างเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็คุณลุงเคยถึงขั้นบอกว่าขอวัวแทนค่าแรงได้ไหมแต่เขาไม่ให้หลังจากนั้นมาคุณลุงก็ เก็บหอมรอมริบนะครับซื้อวัว ขายไปบ้างซื้อเข้าบ้างนะครับจนตอนนี้เป็นชุดที่3แล้วแต่ชุดเนี้ยคุณลุงบอกว่าตอนเนี้ยยังไงก็ไม่ขายยืนยันว่าไม่ขายเลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด20กว่าตัวแล้วนะครับนี่ก็เป็นผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์เป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างนะครับ กับการเลี้ยงวัวนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับให้คุณลุงบุญมีนะครับ ฝาก อะไรสักนิดนึงสั้นๆถึงพี่น้องชาววัวครับ
ครับถ้าผู้ใดสิเลี้ยงงัวก็ มีใจฮักเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนเป็นตั้ง เป็นฮอนถึงว่ามันสิถือกเฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ สิเป็นราคาอยู่ดอกพี่น้องเลี้ยงไปก่อน ต่างให้มันได้แพร่พี่น้องขายบ่ได้ก็ให้มันแพร่ไปเรื่อยๆมันได้หลายคือพ่อใหญ่บุญมีนี่เด้อ จะเฝ้าขายเก็บออมรอมริบไว้ เดี๋ยวมันก็ออกมาเรื่อยๆพี่น้อง มันบ่เป็นหยังดอก เลี้ยงงัว บ่มีขาดทุนครับ ซื้อ60,000ได้เตรียมคอกแล้วพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่บุญมีเลยเพราะว่าซื้อบ่ได้ซื้อหลายซื้อ2แม่นึงพี่น้อง บ้านนี้ก็ออกแม่แพร่พันธุ์มากเดี๋ยวนี้ได้23ตัวแล้วพี่น้อง
ครับ
สิออกอีกประมาณ4ตัวเดือนกุมภาพันธ์นี่พี่น้อง
ครับ
เอา ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาถามเบิ่งคันว่าบ่แม่นมีอยู่มันคู่ซอย4เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ ก็ ลาไปพร้อมกันเลยนะครับผมขอบคุณคุณลุงมากๆครับที่ให้พูดจาภาษาวัว
ครับครับสวัส ดีครับ
ได้เข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
นะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้ามาอีกแน่นอน
มาอีกแน่นอน
นะครับผมพี่น้องครับ
เพิ่นดังแล้วเพิ่นบ่มาเนาะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวแล้วก็ กดถูกใจให้กับคุณลุงบุญมีด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ